ครับผมต่อตะกี้ยิงหัวฝาชีไปแล้วดุ้งดุ้งใช่ไหมดุ้งดุ้ง หัวลู Winchester กับลำ16 นิ้ว ที่วิ่งความเร็วอยู่ประมาณ 1,700 ฟุตต่อวินาที นะจ๊ะ ปิดรูก่อน ที่เห็นบุ๋มๆนี่คือหัวฝาชีนะที่เขาบอกว่ามันเจาะอ่ะ มาเจอหัวรูดูบ้าง ยิงจากลำ16 นิ้ว ดูซิว่ามันจะเป็นจะได พร้อมครับยิง ทะลุครับ หัวรู Winchester ทะลุนะครับเหล็ก5 มิล ยิงจากลำกล้อง16 นิ้วความเร็ว 1,700 ฟุตต่อวินาที แต่หัวแหลมที่เขาบอกว่าเจาะได้ ไม่ทะลุนะครับ เพราะวิ่งแค่ 1,600 ต่างกัน100 กว่า ทำไมไม่ทะลุก็ไม่รู้ <laughs> โอเค